วันนี้เรามาคุยกันกับหนังสือที่เบาๆบ้างดีไหมคะ จะเรียกว่าเบาหรือเปล่า เอาเป็นว่าเป็นนิยายที่ชุ่มชื่นหัวใจละกัน ชุ่มชื่นหัวใจในที่นี้ไม่ใช่นิยายที่เป็นความรักของหนุ่มสาว หากแต่ว่าเป็นเรื่องของความรักที่คนมนุษย์อย่างพวกเรานี่แหละค่ะ ผูกพันกับสัตว์เลี้ยงแสนรัก ทุกคนมีกันทั้งนั้นเลย แต่ที่อยู่ในบ้านของพวกเรากันมาตลอดเวลาก็จะมีอยู่สองประเภทใช่ไหมคะ คือเจ้าเหมียวกับเจ้าตูบ อันนี้คือสัตว์เลี้ยงแสนรัก เอ่อ ขึ้นอยู่อันดับหนึ่งอันดับสองครองใจคนตลอดมา ใช่แล้วค่ะ วันนี้ที่เอื้อยจะมาคุยเล่ากันสนุกสนุกมากกว่าหนังสือ ก็มาจากเรื่องหนึ่งที่เป็นบทประพันธ์เอกนะคะ เป็นเรื่องสั้นสุดรักของท่านผู้นี้ค่ะ มอมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชนะคะ ปราชญ์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ศิลปินแห่งชาติที่อยู่ในใจของคนไทยตลอดมาแล้วก็ตลอดกาลตลอดไป ท่านมอมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชแต่งเรื่องนี้เป็นความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์เลี้ยงหรือสุนัข นั่นก็คือเรื่องมอม พอจะจำกันได้ใช่ไหมคะ เป็นเรื่องที่เคยเป็นทั้งหนังสือนอกเวลาของเอ่อนักเรียนในระดับประถมศึกษาก็เคยมาแล้ว ท่านมอมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชถ้าหลายคนเนี่ยค่ะคงพอจะทราบประวัติของท่านอยู่แล้ว เสี้ยวหนึ่งของชีวิตท่านนั่นก็คือท่านผูกพันกับสุนัขมาก บ้านท่านที่ซอยสวนพลูใช่ไหมคะ ก็จะเป็นบ้านที่สุนัขทั้งนั้นเลย ท่านเคยเล่านะคะ เคยอ่านจากสักที่หนึ่ง บอกว่าเวลาสุนัขตัวไหนของท่านตายไปเนี่ย ท่านจะฝังเอาไว้แต่ละมุมบ้าน แต่ละมุมบ้านหมดเลยนะคะ อันนี้คือความผูกพัน อันเป็นที่มาที่ทำให้ท่านแต่งเรื่องสั้นเรื่องนี้ เป็นเรื่องสั้นที่ท่านเคยพูดเอาไว้เลยนะคะว่า ผมรักเรื่องสั้นมอมมากที่สุด ผมเป็นคนรักหมามากที่สุด เวลาผมเขียนเรื่องมอม ผมก็ทำใจให้เหมือนหมา ขณะที่เขียน ผมเสียน้ำตาไม่รู้เท่าไหร่ นี่คือความที่ท่านใส่ความรู้สึกจริงๆนะคะ ลงไปในเรื่องสั้นของท่านเรื่องมอม มันเลยทำให้เรื่องนี้ไม่ว่าใครก็ตาม ต่อให้ยังไม่คิดที่จะเลี้ยงสุนัข แต่พอมาอ่านเรื่องนี้ปุ๊บ เราเชื่อว่ามีสิทธิ์น่ะอย่างน้อยครึ่งต่อครึ่งเลย เริ่มสนใจหันไปมอง หรือว่าหันไปเลี้ยงสุนัข หรือเลี้ยงแมวก็ได้เป็นไปได้เลยนะคะกับกับเรื่องมอมเรื่องนี้ดูๆจะเหมือนเป็นหนังสือเด็กถ้าเราดูแต่ชื่อเห็นการเกริ่นเออมอมมอมก็คือเรื่องของสุนัขโอ้มันจะสนุกเหรอ จริงๆแล้วสุนัขเจ้ามอมของท่านเนี้ย แน่นอน คีย์หลักอยู่ที่ความซื่อสัตย์ความภักดีของสุนัขที่มีต่อเจ้าของแต่เหนือชั้นกว่านั้นจินตนาการที่ท่านใส่ลงไปในเรื่องเนี่ย ตาม สไตล์ของท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชตั้งมาตั้งแต่สี่แผ่นดินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอมตะนวนิยายไทยเนี่ย ท่านไม่ได้เล่าเรื่องแต่เปล่าดายเท่านั้นน่ะนะคะหากแต่ไปอ่านเรื่องมอมสิ่งที่เราจะได้รู้มากกว่าเรื่องราวความซื่อสัตย์ของสัตว์เลี้ยงแล้วเนี่ย นั่นก็คือความเป็นมาเป็นไปของสังคมไทยความที่คนไทยในยุคนั้นจะต้องทุกข์ทนลำบากอย่างไรในยุคสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ ฉากหลังของเรื่องมอมเนี่ย เกิดขึ้นประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นะคะโดยที่เรื่องนี้เป็นเรื่องของครอบครัวพระเอก พระเอกของเรื่องก็คือนาฏ แล้วก็มีนางเอกใช่ไหมคะมีนางเอกคือหญิงแล้วก็มีลูกสาวอยู่หนึ่งคน ดูดูไปการเริ่มต้นถ้ามันไม่มีเรื่องราวเกิดขึ้นไม่มีสงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้น ครอบครัวนี้ก็จะเป็นครอบครัวสมบูรณ์แบบครอบครัวหนึ่งสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัว พันทางอาร์ซิเชียนบวกพันไทยก็คือเจ้ามอมนั่นเอง แต่จู่ๆสิ่งที่ไม่คาดฝันความไม่แน่นอนคือความแน่นอนของชีวิต ก็เกิดขึ้นได้ เมื่อพระเอกของเราถูกไปเป็นทหารเกณฑ์ นะคะต้องไปรบ นั่นเองเป็นที่มาที่ทำให้เกิดเรื่องราว เจ้ามอมกลายเป็นสิ่งที่พระเอกฝากฝังไว้ว่าให้ดูแลเมียและลูกให้ดีๆนะไม่ตายจะกลับมาเจอกัน นี่คือคีย์ของเรื่อง เรื่องดำเนินไป โดยที่นาฏไปเป็นทหารเกณฑ์ คนที่บ้านทั้งเมียและลูกแล้วก็เจ้ามอมต่างรอคอยโดยไม่มีทางรู้ได้เลยสงครามจะสิ้นสุดเมื่อไหร่และเมื่อไหร่นาฏจะได้กลับมาสู่ครอบครัวที่อบอุ่นไหมหรือกลับมาสมบูรณ์ครบสามสิบสองหรือเปล่า เจ้ามอม เป็นสุนัขตัวเดียวที่เป็นตัวแทนของเอ่อนางเอกแล้วก็ลูกสาวใช่ไหมคะภักดีซื่อสัตย์อ่านแล้วจะแบบน่ารักมากถ้าใครไปอ่าน สงครามไม่ได้เกิดสิ่งดีกับใครหรือกับประเทศไหนเลยที่ต้องเจอภาวะนั้นครอบครัวของนางเอกก็เช่นกันเมื่อพระเอกไม่อยู่ไปเรื่อยๆสตรีไทยสมัยนั้น ผู้ชายทำงานเป็นช้างเท้าหน้าผู้หญิงก็คือเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกไป ยิ่งพอไปเกิดสงครามผู้นำครอบครัวไม่อยู่หญิงเองก็ไม่ได้สามารถจะไปทำงานได้ก็ต้องดูแลลูกเป็นหลัก ก็ต้องเริ่ม ลำบากมากขึ้นข้าวยากหมากแพงตอนนั้นญี่ปุ่นใช่ไหมคะเข้ามา ขอเป็นเส้นทางเดินผ่านประเทศไทยอะไรก็แล้วแต่แต่ทหารญี่ปุ่นที่สะท้อนออกมาในนวนิยายหลายต่อหลายเรื่องด้วยกันแสดงให้เห็นว่ามีคนไทย แบ่งเป็นสองฝ่ายด้วยกันในยุคนั้นฝ่ายที่ขึ้นกับญี่ปุ่นยอมสู้ฮกกับญี่ปุ่นข้าวยากหมากแพงไปทั่วประเทศเพราะว่ามีการ ขายเฉพาะจำกัดกลุ่มจำกัดคนเล็งผลกำไร นางเอกในที่สุดก็ไม่สามารถผ่านวิกฤตการณ์นั้นไปได้ ไม่สามารถที่จะอยู่ได้โดยลำพังเริ่มขายของเก่าก็แล้ว เริ่มที่จะต้องไปพึ่งพา บ้านที่เขา สู้ฮกกับญี่ปุ่นแล้วก็มีการถูกจะถูกทำร้ายถูกขืนใจก็ผ่านแต่ละวิกฤตมาได้ด้วยเจ้ามอมของเรานี่แหละค่ะ เป็นตัวที่ พระเอก ไปช่วยนายหญิง เหตุการณ์ก็ผ่านไป ผ่านไปจนกระทั่งอะไรคะ จนกระทั่งสุดท้ายแล้ววาระสุดท้ายระเบิดตู้มลงมา บีบใจคนดูน่าดูทั้ง ตัวนางเอกและลูกสาว จบชีวิต ไปกับระเบิดที่ตกลงมาคาบ้านของตัวเองเอาละสิคราวนี้เจ้ามอมของเราทำยังไง เจ้ามอมของเราฉากนี้เอ้ยจำได้ว่าอ่านในหนังสืออ่านอย่างไรก็ร้องไห้ค่ะ จำได้ว่ากับสุนัขเราคงเคยเห็นภาพเหล่านี้อยู่บ้างนะคะตามข่าวทั่วไป ประเทศอื่นเราก็เคยเห็นที่สุนัขก็จะเฝ้านายนั่งเฝ้าอยู่นั่นแล้วพยายามที่จะขุดคุ้ยเพราะรู้อยู่ว่าแต่ไม่หารู้ไม่ว่านั่นคือการตายจากกันพยายามที่จะเอานายขึ้นมาขึ้นมาจากซากฝุ่นซาก ปรักหักพังของบ้านก็ไม่สำเร็จ สุดท้ายมอม ก็ต้องไปเป็นสุนัขเร่ร่อนแต่ว่าชีวิตของมอมก็ไม่ได้ โชคร้ายซะทีเดียวใช่ไหมคะจากการเป็นสุนัขเร่ร่อนไม่เท่าไหร่ มอม ก็ได้เจอบ้านเศรษฐีหลังหนึ่งนำไปชุบเลี้ยงใหม่ตั้งชื่อให้ใหม่นะคะเลี้ยงดูอย่างดีแต่ผู้เขียนเนี่ยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชเนี่ยแสดงให้เห็นว่า ในหัวใจของเดรัจฉานตัวหนึ่งเนี่ย จริงๆแล้ว สุนัข เป็นสัตว์พันธุ์พิเศษ แมวก็เช่นกันถ้าใครเป็นคนที่เลี้ยงสัตว์จะรู้ว่าเขาจะมีความผูกพันถ้าเรารักเขาเขาก็จะรักเรา ในเรื่องผู้ประพันธ์ตั้งใจให้เห็นว่าไม่ว่ามอมหรือชื่อใหม่ของเขานะคะจะไปสุขสบายเพียงใดกับบ้านหลังใหม่แต่สิ่งที่เขาไม่เคยลืมเลยคือรอคอยเจ้านาย ของเขานายคนแรกของเขา กลับมาโดยมอมเนี่ยจะวิ่งไปกลับไปที่บ้านเก่านะคะของตัวเองจนเป็นที่ชินตาของคนแถวนั้นเลยมอมจะกลับไปเพื่อรอคอย รอคอยให้นาฏกลับมาใช่ไหมคะและแล้ว วันหนึ่งก็เกิดขึ้น เมื่อบ้านหลังนี้เขาไปเที่ยวชายทะเลกันก็มอมก็อยู่เฝ้าบ้าน มีผู้ร้ายโจรขึ้นบ้านค่ะสุนัขที่ดีไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ภักดี ตั้งใจแน่ๆว่าข้าเอาตายแน่ชิชะมาขโมยของบ้านนายของเรา แต่ปรากฏว่า โจรคนนั้น คือใครคะ คือนาฏค่ะเจ้านายเก่าที่มอมเคยบอกเอาไว้ว่า ไม่ได้รักนายเท่าชีวิตแต่นายคือชีวิตของมอม โอ้โหคุณคะ นี่คือชั้นเชิงนะคะที่ดึงหัวใจ ดึงน้ำตาของคนอ่านมาได้ตลอดเวลากับ หนึ่งในเรื่องสั้นอมตะเรื่องนี้ สุดท้าย โจรที่ว่าคือคนที่ เจ้าเดรัจฉานตัวนี้รอมาตลอดชีวิตของมัน มอมเลือกที่จะเดินทางไปกับนาย นาฏกลับมาในสภาพของสงครามสิ้นสุดแล้วแต่เป็นทหาร ที่หมดแล้วซึ่งทุกอย่างบ้านก็ถูกระเบิดพังเมียลูกครอบครัวพังสลายไปหมดเขาเปรียบเสมือนคนเร่ร่อนคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นชีวิตสุดท้าย นาฏยังเหลือสิ่งหนึ่งที่มีอยู่และเช่นเดียวกันกับสิ่งที่มอม รอคอยมาตลอดชีวิตก็ทำให้ฝันของมันเป็นจริงได้ ทั้ง เอาง่ายๆหมาและคนนะคะ พร้อมที่จะสู้ชีวิตต่อไปที่เหลือ ถึงแม้สภาพที่เป็นอยู่จะไม่ใช่สภาพที่สมบูรณ์พูนสุขเต็มไปด้วยทรัพย์สินหรือความอยู่ดีกินดีแต่ที่แน่ๆทั้งมอมและนาฏรู้กันว่าวันนี้ต่อไปก้าวต่อไปของเขาทั้งสองเขาหนึ่งเขาและอีกหนึ่ง ตนหนึ่งตัว ยังมีกันและกัน นี่คือความซาบซึ้งค่ะ ผู้เขียนร้องไห้คนอ่านก็ร้องไห้ และถ้าใครอยากจะเห็นอยากจะดูใช่ไหมคะเมื่อสักสี่ปีที่แล้วก็มี ทางโทรทัศน์ ทางไทย พี บี เอส ก็ได้จับเอา เรื่องสั้นอมตะเรื่องนี้มาทำเป็นละครนะคะก็ได้รับรางวัลกันไปนะคะลองไปหาดูได้ค่ะไปพบความซาบซึ้งอันนี้ทั้งในภาคของตัวหนังสือนะคะ เอ่อมีจำหน่ายอยู่ไหมไม่แน่ใจแต่ไม่ยากแล้วเดี๋ยวนี้ใน อีบุ๊ก มีแน่นอนนะคะหรือไปย้อนดูได้นะคะในเอ่อเว็บไซต์ของไทย พี บี เอส นะคะเรื่องมอมค่ะ ผู้แสดงแล้วก็สุนัขที่เล่นเป็นมอมก็ เล่นได้ดีทีเดียวค่ะ นี่เป็นสิ่งที่เรารู้สึก อีกเรื่องหนึ่งที่เอามาพูดคุยว่านี่คือสิ่งที่มากกว่าหนังสือค่ะ การที่การอ่านนิยาย มีประโยชน์เยอะมี ตัวหนังสือทุกตัวหนังสือค่ะมีมีคุณค่ามีประโยชน์หมด ผู้เขียนก็มีหลากหลายมากมายเรื่องมอมท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์บอกเราชัดเจนแล้วว่า ให้เห็นว่าสัตว์ก็มีหัวใจเดรัจฉานใช่ต่างจากคนไม่ เราทำดีกับใคร เขาก็ดีกับเราใช่ไหมคะมีหลายต่อหลายเรื่องที่เป็นนิยายที่เกี่ยวกับสัตว์ บางทีบางคนทำไมถึงเลี้ยงงูได้งูที่เป็นอสรพิษที่ทุกคนกลัวนักหนา แต่ทำไมมีหมองูหรือมีใครที่เลี้ยงงูแล้วงูก็ภักดีต่อเจ้าของ อันนี้เป็นสัญชาตญาณ ไม่ร้ายกับใคร เขาดีมาเราจะร้ายตอบได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่ตัวเอ้ยเองนะคะได้จากเอ่อนิยายนวนิยายอ่าเป็นเรื่องสั้นค่ะเรื่องสั้นเล็กๆเรื่องนี้ อยากจะให้ใช้เวลาว่างนะคะลองไปหยิบดูหยิบอ่านนะคะดูได้ในช่องไทย พี บี เอส ย้อนหลัง หรือจะไปหยิบอ่านดูได้ นะคะ ชื่นใจไหมคะ เป็นความรักของสัตว์เลี้ยงบางคนฟังเอ่ออันนี้จบอาจจะไปหันไปใส่ใจกับเจ้าตูบหรือเจ้าเหมียวข้างตัวมากขึ้นนะคะหันไปดูเถอะค่ะ เขาไม่ไปไหนหรอกค่ะเราเลี้ยงเขาเขารักว่าเราเป็นนายนะคะ ชีวิตก็เท่านี้เอง <laughs> เอาละค่ะพูดเดี๋ยวจะเอ่อซึ้งเกินไปกว่านี้ใหญ่ค่ะกดติดตามได้นะคะในป้าอาบน้ำร้อนมาก่อนมากกว่าหนังสืออยากฟังเม้นเยอะๆค่ะเข้ามาเม้นนะคะมาเอ่อกดไลค์นะคะหรือจะมาเม้นว่าควรที่จะคุยเรื่องอะไรอย่างไรนะคะหรือมาถกประเด็นความคิดเห็นกันได้ นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะวันนี้หันเหลียวไปดูเจ้าเหมียวเจ้าตูบข้างตัวนะคะแล้วกอดมัน สักอึดหนึ่งก่อนจะขึ้นนอนแค่นี้ ก็มีความสุขแล้วค่ะขอบคุณค่ะ